สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าแม่ค้ารีวิวนะคะ เป็นแคคตัสนะคะ กำลังออกดอกเลยลูกค้าพันธุ์เทลโลแคนตัสนะคะ ดอกใหญ่แล้วก็สวยมากเป็นพันธุ์ที่ออกดอกได้ดกมากนะคะ ในขณะที่เขากำลังออกดอกก็จะมีอีก 4-5 ดอกที่กำลังจะออกอยู่นะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลย อันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะกำลังบาน อันนี้ก็กำลังบานอยู่นะคะ ยังกลีบยังคาย ไม่หมดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พันธุ์เทโลแคนตัสนะคะ ก็เป็นอีก พันธุ์หนึ่งที่น่าเล่นนะคะสำหรับ ไม้หนามไม้อวบน้ำกระบองเพชรแคนตัสนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็เข้ามาสั่งซื้อในร้านเราได้ลูกค้าจ๋าดูรีวิวก่อนได้เลยของเราเป็นสวนเพาะเลี้ยงเองนะคะ ลูกค้าขายเองปลูกเองนะคะเพาะเลี้ยงเองแพ็คส่งเองลูกค้า จะได้แบบสวยๆแบบนี้เลย เราจะเพาะเลี้ยงอยู่บนพื้นที่หุบเขานะคะ ลูกค้า ต้นเขาจะสมบูรณ์มากแล้วดอกที่ออกมาก็จะสวยมากนะ แบบนี้เลย หากลูกค้าได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามร้านค้าให้เราด้วยนะคะ หากอยากมาดูสินค้าโทรมาได้ที่เบอร์ 0657894935 ได้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ